ไหมนะคะ10อายุเนี่ยครูให้ถึง70คุณแม่ไม่ต้องคิดมากนะคุณแม่ปาไป100เลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากจริงแล้วคนเราจะหยุดทำงานที่70ถูกไหมคะปกติพื้นฐานมันทีนี้ครูจะให้งี้จุดอายุ2อย่าง70กับ101นะคะเห็นไหมคนที่ผ่าน70ไปแล้วก็จะอายุยืนเลยนะคะ80 90ไปเลยแต่คนที่ไม่ผ่าน70จะตายที่71 72เยอะนะคะจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็70 10 20 30 40 50 60 70ถูกไหมคะ10นี้20หน้า4 70 89นะคะ20 30 40นะคะนี่เราก็ดูนะคะว่าเฮ้ยลูกค้าเราเนี่ยเขามีปัญหาเนี่ยเขาอยากให้เราเติมช่วงอายุเขาโชคดียังไง อ่ะหนูอายุเท่าไหร่
30ค่ะ
30อาจจะเติมเส้นโชคดีก็ต้องเติมที่อะไร30ถูกไหม ถูกไหมคะ เนี่ยคุณแม่เขา60กว่าก็ต้องไปเติมเส้นโชคดีตอน60กว่าถูกไหมคะ เราต้องเติมตามจุดอายุไม่ใช่อยากเติมตรงไหนก็เติมนะคะแล้วมันจะโชคดีไหม ไม่โชคดีอ่ะเขาบอกว่าจะได้ผัวอยากได้ผัวรวยถูกไหมอยากได้ผัวดีเส้นคุ้มครองต้องอยู่ตรงไหนหรืออายุ30เส้นคุ้มครองก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม นะต้องที่30ไม่ใช่โอ๊ยทำซะยาวเลยครูไม่เห็นด้วยกับการทำเส้นคู่ครองยาวๆอย่างนี้นะคะเพราะอะไรเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยาวๆเขาคุ้มครองเราจริงแต่เขาห่วงเราไหมคะ
หวง
เพราะเขาห่วงเราจะมีผัวไหมคะ ไม่มี อยู่โสดไปจ้า นะคะ
อยู่เป็นโสดไป
ตอนที่เราเติมมันมีเส้นขวางๆอยู่เราจะเติมได้ไหมคะ
เอ้าเส้นขวางไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะอ่ะเส้น
เราเติมทับไปเลย
อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูจากมือครูแล้วกันนะ
จ้ะ
อ่ะเส้นขวางๆที่เกิดขึ้นอย่างนี้ถูกไหมคะ
จ้ะ
เป็นเส้นที่เกิดปัญหา อ่ะเครื่องหมายลบอ่ะหรือยังเครื่องหมายลบทุกอันนะคะทุกเนินทำให้เกิดปัญหาถูกไหมคะเนินเกิดเนินไหนปัญหาเนินนั้นอย่างนี้เป็นคนที่มีคนชอบว่าดินทาเนินอาทิตย์ต้องมีเส้นลบอยู่แล้วถูกไหมคนชอบใส่ร้ายป้ายสีคนชอบดินทาว่าร้ายเส้นลบอยู่แล้วคนไม่ให้เกียรติเส้นลบต้องอยู่ในเนินชีวิตคือมีลบเนินไหนไม่ดีทั้งหมดเลยนะคะไม่ดีทั้งหมดเลยนะคะตัดเลยว่าไม่ดีเราจะช่วยยังไงเติมสี่เหลี่ยม ถูกไหมเขาไม่ดีเราเติมสี่เหลี่ยมให้ค้ำให้คูณเขาถูกไหมคะให้เขามีคนเชื่อเขาหรือไม่ก็เติม V ก็ได้ V ค้ำก็ได้นะคะให้เขามีคนช่วยเขาเชื่อเขาจดเลยลูกเล่มขาวดำเนี่ยครูบอกเลยตำราเล่มอื่นที่ครูทำทั้งหมดครูไม่เคยให้เล่มขาวดำนะคะให้เล่มสีอย่างเดียวนะคะเล่มแรกทำไมให้เล่มขาวดำเพราะเราต้องการให้จดนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่จดอ่ะคุณก็จำไม่ได้หรอกคุณฟังครูเนี่ยเพลินนะ แต่พอคุณทำงานจริงๆลืมนะคะจดมันเป็นการย้ำนะคะจดในตัวหนังสือเลย จะเป็นการย้ำเตือนที่ดีนะคะว่าเราจะทำยังไง อ่ะ แล้วเส้นอ่ะคู่อ่ะครูให้ทำยังไงตำราก็บอกแล้วนะคะว่าห้ามทำไกลกับเส้นชีวิต คู่เราจะมาช่วยเหลือเราไหม ถ้าช่วยเหลือเรานะคะห้ามทำไกลเส้นชีวิตเกิน1เส้น ถ้าเกิน1เส้นไปแล้วเขาเรียกเส้นสุขคนมารักมาชอบมาทำให้เราแค่มีความสุขแต่ไม่ได้มาช่วยเหลือเรา นะมีทุกหน้าแล้วนะในตำราเนี่ย <laughs> นะคะอันนี้อ่านนะ นะมีใช่ไหมที่ครูพูด เห็นคนนั้นทำหน้างงๆ นะคะคุณต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครจำได้หมดบางคนบอกว่าอย่าลืมกระโดดบางคนว่าอุ้ยอยากได้เล่ม2เลยเล่ม2เนี่ยมันเน้นเรื่องสัญลักษณ์เน้นเรื่องวาสนาถูกไหมคะแต่คุณเล่ม1มันคุณยังทายไม่ได้เลยคุณต้องรู้จักเส้นพวกนี้ก่อนนะคะ อ่ะ พอเราทำเส้นให้ตัวเองใช่ไหมคะบางคนบอกว่าอ่ะเส้น V เนี่ยเห็นไหมครูก็จะมีในตำราเล่ม2แต่เล่มนี้ก็จดแล้วกันนะ V ที่อยู่ข้างในคือโชคดีใช่ไหมคะ แต่ถ้า V อยู่ข้างนอกอย่างนี้ล่ะคะ อยู่เขียนมาเลยเขียนเลยค่ะ V ข้างนอกนี้โชคดีนั้นให้คนอื่นนะคะถ้า V ตรงอังคารต่ำนะโชคดีนั้นให้คู่ครองถ้า V ตรงเนินศุกร์โชคดีนั้นให้ครอบครัว นะคะทำมาเท่าไหร่ก็ให้ครอบครัวหมดทำมาเท่าไหร่ให้ผัวหมดนะคะอันนี้ครูเคยเจอมาแล้วคนที่มาดูดวงกับครูนักเรียนครูนี่แหละแล้วครูออกแบบให้นะ ครูบอกว่าเฮ้ยมีเส้นอย่างเงี้ยเงินทองที่หามาทั้งหมดให้ผัวไปหมดแล้วเหรอบอกบ้านรถหนูให้มันไปหมดแล้วตอนที่หนูเลิกกันเพราะหนูอยากได้ลูกนะคะอันนี้ก็คือเส้นนี้ เห็นไหมคะมองเห็นไหมคะอ้าวมองไม่
เครื่องที่มันบังค่ะ
ไม่ใช่หนูรู้จักเนินศุกร์ไหมรู้จักเนินอังคารต่ำไหม ก็มันหันเข้ามาที่เนินอังคารต่ำเนี่ยหันมาที่อังคารศุกร์อะนะคะ
อ๋อ
รู้จักเดินกันก่อนนะ อันนี้ต้องให้ครูทวนอีกไหมเนี่ยเนินเนี่ย
รู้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 
ฮะ ใครจำเนินไม่ได้ยกมือขึ้น
จำได้ไม่หมดจำไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหมันน่าได้ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวครูสอนจุดอายุแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูทวนเนินให้ อ่ะจุดอายุนะคะก็เหมือนกันเส้นสมองนะคะข้างบนเห็นไหมก็วัดจากตรงนี้เหมือนกัน10 20 30 40บางคนบอกว่าชีวิตหนูสั้นนะหนูวัดยังไงล่ะเส้นสมองหนูสั้นหนูวัดยังไงล่ะ อ่ะขอโทษนะคะอายุมันไม่ได้วัดแค่ตรงนี้นะคะมันวัดได้หมดค่ะจริงๆสร้อยข้อมือนี้ก็บอกอายุของคุณได้เหมือนกัน ถ้าคุณมีครบ3เส้นนี่คุณก็อายุยืนเหมือนกัน นะคะหรือคุณมีกิจการได้เหมือนกันมีอาชีพเหมือนกันคือมันดูได้หลายเส้นมันไม่จำเป็นต้องวัดเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ บางคนบอกว่าหนูมีเส้นชีวิตอยู่แค่นี้หนูจะเติมวียังไงครูก็ไปเติมตรงอื่นสิลูกถูกไหม นะคะโชคดีก็ไปเติมข้างบนตรงนี้ก็ได้ตรงเนินข้างบนก็ได้ นะคะเราไม่จำเป็นต้องว่าเส้นมันต้องเหมือนกันทุกคนนะเติมตรงไหนก็เติมได้นะคะ อ่ะถ้าเส้นสมองนะคะเห็นไหมคะจุดอายุก็เหมือนกันนะแต่ตรงนี้ถ้าใครที่เป็นคน ขี้โมโห เห็นไหมสมองก็จะไปอยู่ที่เนินอะไร นิ้วกลางนะคะ แล้วเราก็ดูที่จุดอายุเขาเห็นป่ะว่าตอนนี้ประมาณ35เนี่ยเขายังเป็นคนขี้โมโหอยู่เลยนะคะขี้โมโหอยู่เลยเพราะว่าเส้นนี้มันจะเข้มมาอย่างนี้นะ เข้มปุ๊บนะคะแล้วมันจะมีเส้นจรเคยเห็นไหมเส้นสมองของคนจะมีหลายเส้นมันจะไม่มีเส้นเดียวบางคนมี2เส้นบางทีบางคนก็มีเส้นชีวิต2เส้นนะคะเห็นไหมพอมันมีเส้นจรไปที่เนินจันทร์ก็แปลว่าคนนี้เปลี่ยนละจากคนขี้โมโหเนี่ยเป็นคนเจ้าแบบพูดจาอ่อนหวานพูดให้คนรักได้ แต่เราจะดูทายได้ไงคือเส้นนี้มันจะต้องบางกว่าเส้นนี้จะเข้มมันจะหยุดเหมือนคนเปลี่ยนนิสัยอะนะคะหรือเขาจะเป็นคนอยากได้อยากมีเขาจะเปลี่ยนไปอย่างนี้อังคารสูงนะคะอยากได้อยากมีแล้วนะคะหรือเขาจะเปลี่ยนไปยังไงมันจะมีเส้นบอกของมัน เราจะทายได้ว่าเฮ้ยอายุเงี้ยเหมือนคนที่มีเส้นชีวิตสั้นอยู่เส้นหนึ่งแปลว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาเป็นคนชอบออกไปนอกบ้านชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะไม่อยู่ติดบ้านแต่เขามีเส้นชีวิตยาวๆอยู่เส้นหนึ่งแปลว่าพอวัย35ไปแล้ว45ไปแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเขาชอบอยู่บ้าน บางทีเราจะเจอคนมีเส้นชีวิต2เส้นเส้นใจ2เส้นเส้นสมอง2เส้นอย่างนี้เราก็ทายตามนี้นะคะ เส้นใจก็เหมือนกันนะคะเส้นใจวัดจากตรงนี้ค่ะ นะคะจากนิ้วก้อยนะ10 20 30 40นะนี่ แล้วเส้นสำรสวัดจากไหนจากโคนนิ้วก้อยค่ะลากลงมาตรงนี้นะคะเหมือนกันมีในตำราหมดแล้วนะคะหน้าหลังๆอันนี้ก็วัดอย่างนี้นะคะก็ตามนี้เลยถ้าเกิดใครบอกว่าหนูอยากทำเส้นสมรสอยากแต่งงานเราก็วัดจุดอายุให้เขา10 20 30 40เราก็ดูว่าปีนี้เขา50เขาอยากแต่งงานเราก็ทำให้มันยาวขึ้นมาอย่างนี้ นะคะเราก็จะได้แต่งงานนะคะ แต่ถามว่ามันก็เป็นความรู้สึกอุ่นใจของคนนะคะว่าเฮ้ยฉันมีโอกาสแล้วเพราะฉันมีเส้นทางแล้ว ถูกไหมเหมือนเราจะทำธุรกิจเราไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราจะทำอะไรนี่มีเส้นทางของเราแล้วนะคะอันนี้เรื่องจุดอายุนะคะมีใครไม่เข้าใจจุดอายุไหมคะ หน้า47 48 49เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะเดี๋ยวครูจะทวนเดินให้ฟังนะคะ แต่แผ่นเนินอยู่ตรงไหน
อยู่นู่น
งั้นยังไม่ข้ามนะตอนแรกว่าจะข้ามเนินให้เป็นธาตุเลย
อืม
แต่ว่ายัง อย่ามาไฟดับตอนนี้นะ คืออะไร นี่ตอนแรกครูนึกว่าถ้าเข้าใจเนินแล้วครูจะให้เรื่องธาตุไปเลยเพราะว่าเนินมันมีธาตุของมันด้วยนะคะแต่ละเนินมันจะมีธาตุที่ไม่เหมือนกัน อันนี้คืออยู่ในตำราเล่ม2แล้วแต่อันนี้บอกยังจำเล่ม1ไม่ได้เลยเดี๋ยวมันจะมั่วไปนะเพราะว่าถ้าเรารู้จักธาตุแบบเลข4เนี่ยคือธาตุน้ำเราก็จะรู้แล้วธุรกิจของคนนี้ทำเกี่ยวกับน้ำดีอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคนทำมีธาตุไฟเด่นใช่ไหมคะทำธุรกิจเกี่ยวกับที่มีไฟ มันก็มีธาตุดินเนี่ย เลข5เป็นธาตุดินอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดหนูเรียนอย่างเงี้ยเหมือนหนูยังบอกครูว่าหนูยังจำไม่ได้เลยหนูยังทำอันนี้เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวขอข้ามก่อนแล้วกันเดี๋ยวงง อ่ะ มาเรียนที่เนินก่อนแล้วกันนะ อ่ะเนินจานจะอยู่ที่นี่ค่ะนิ้วก้อยลากลงมามือขึ้นมาดูนะคะนิ้วก้อยลากลงมาอยู่ตรงนี้นะคะเนินจันทร์จันให้นึกถึงอะไรผู้หญิงจริตจักร้านอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะจันเด่นนูนเป็นยังไงนะคะก็เรียกว่าเอาเก่งแล้วกันนะแล้วผู้ชายก็หลงง่ายจันน้องเด่น นะคะก็คือถ้าได้น้องแล้วก็คือติดใจน้องนะคะแล้วถ้าเกิดใจจันแฟบก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้ไร้เสน่ห์ให้สวยไงอ่ะไม่มีเสน่ห์บางคนที่สวยจริงนะมาดูมือได้เลยไม่มีใครชอบหรอก แต่บางคนผู้หญิงบางคนโอ้โหทำไมเปลี่ยนผัวเป็นว่าเล่นเลยนะพวกนี้จันเด่นนะคะจันเขาเด่นนะคะจันสวยแต่ถามว่าถ้าเขาเด่นอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปเติมถ้าเขาขาดแคลนวันนี้เขาไร้เสน่ห์สามีเขาไม่รักเขาไม่หลงเขาเราเติมเส้นคู่ให้เขาไปแล้วเส้นคู่สายเปย์ให้เขาแล้วเราก็ต้องเติมดาวให้เขาอีกถูกไหมคะให้เขาเด่นลงมาหน้าเนินนะคะหน้า12นะคะ เนินอยู่หน้า12นะจ๊ะลูก อ่านหนังสือหรือเปล่า ฮะ นะคะคุณต้องบอกว่าคุณต้องให้อ่านหนังสือมาก่อนนะคะเพราะว่าถ้าไม่อ่านหนังสือมาก่อนก็จะไม่ทันเพื่อนเนาะอ่ะพอการเรานึกถึงอังคาร อังคารสูงอะค่ะตรงริมขอบมือนี่นะมันจะเป็นอย่างนี้ที่บอกว่าวาสนาเห็นไหมที่ได้กันได้หวยรวยเบอร์อะไรกันในมือขวานะคะมือซ้ายก็ใส่ได้เหมือนกันถามว่าทำไมบางคนใส่ไม่ได้เพราะว่ามันมีเส้นห้ามทำให้เกิดเส้นตัด นะคะไม่ใช่เราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ให้เขาถ้าเป็นเส้นตัดทำให้เขาเกิดปัญหานะคะ ทำให้เขาเกิดปัญหานะคะอังคารนึกถึงอะไรให้จดไว้เลยนะคะนึกถึงทหารตำรวจลิเกเลยในตำรวจนะคะพวกนี้ได้อะไรง่ายนะคะพวกลิเกมีแม่ยกประเคนตำรวจไถเขาเนอะ เดี๋ยวคุณว่าไปตัดเองในคลิป <laughs> นะคะอันนี้ก็คือมันได้มาแบบง่ายๆได้แบบ ได้อย่างง่ายๆอะนะคะโชคดีกระทันหันวันก่อนครูก็เจอนักเรียนมาเรียนอย่างนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าเขามีอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถูกหวยนะแต่เขาได้ที่ดิน ได้ที่ดินนี่คือได้โชคไหมครู มันก็โชคไหมลูก <laughs> นะคะอยู่ดีก็ได้ที่ดินจากแม่สามีให้แบบแบบไม่คิดว่าไม่ฝันว่าจะได้นะคะมีเส้นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็เป็นเส้นโชคดีแล้วกันโชคดีกระทันหันนะคะแบบไม่ทันตั้งตัว อังคารสูงนะคะแต่ถามอังคารสูงโดดเด่นเป็นยังไงนิสัยอังคารคือทหารขี้โมโหไหมคะตำรวจขี้โมโหไหมคะคนนี้ขี้โมโหนะคะก็คือถ้าอังคารโดดเด่นอย่างนี้ให้เติมสี่เหลี่ยมนะคะเติมสี่เหลี่ยม เพราะว่าเราจะขี้โมโหคือจริงๆจุดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครูให้เติมทุกคนเลย นะตรงอังคารสูงเนี่ย เพราะว่าอะไรเป็นสติ นะคะคุณมาหาหมอเนี่ยรับรองเลยไอ้ที่มาหาหมอทุกคนเนี่ยขาดสติแล้ว นะคะถูกไหม ขาดสติยัง ขาดสติแล้วถึงได้ติดขาค้นหาหมอดูกันเนี่ยนะเพราะว่าสติเริ่มไม่อยู่กับตัวแล้วต้องการที่พึ่งแหละนะคะเราให้สี่เหลี่ยมสติก่อนอันนี้นักเรียนครูบอกว่าได้ผลนะคะพอนักเรียนครูบอกโอ้ยหมอเบิร์ตเก่งมากเลยสี่เหลี่ยมสติของหมอเบิร์ตเนี่ยทำให้หนูใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะคะใจเย็นขึ้นเยอะเลยวันนั้นหมอเบิร์ตจะกล่อมวาสนาบอกว่าอะไรเรียนกับครูไปเอาไปทำได้ผลดีมากนะอยากรีวิวให้ครูแล้ววันครูยังไม่พร้อมรีวิวนะครูไม่ได้แต่งตัว
อืม
อ่ะนะคะพออังคารเสร็จแล้วก็คือพุธธุรกิจเจรจาอยู่ตรงนิ้วก้อยถูกไหมคะเลข4นะคะไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณน่ะเส้นชีวิตคุณไม่แข็งแรงเราเติมอะไรเติมพุธนะคะเติมพุธให้แข็งแรง พยักหน้าอย่างนี้ครูค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> นะคะทำไมครูให้เติมเส้น3เส้นที่เนินพุธเลข3คือกำลังอะไร กำลังอังคารสูงถูกไหมคะ ทำให้เข้มแข็งไหมถูกไหมทหารตำรวจเขาเข้มแข็งถูกไหมคะเราถึงเติม3เลข3คือเลขของกำลังวังชาใครที่ดูอ่อนแอเนี่ยลองพกเลข3 3 3ติดตัวไปเลยนะ กูพร้อมรบพร้อมลุยแล้วนะพวกทหารมันต้องออกรบถูกไหมมันต้องไม่กลัวตายอ่ะนะ พร้อมรบพร้อมลุย ตรงเนินนี้มันธุรกิจด้วยเจรจาด้วยสุขภาพด้วย นะคะใครสุขภาพไม่ดีเราก็เติมเนินพุธพุธเสร็จแล้วก็คือพุธรหัสพุธรหัสนี้นะคะนิ้วชี้ ชอบบอกชอบสอนเนินนี้เป็นเนินบ่งชี้ว่าเส้นแต่ละเส้นควรเป็นยังไง บางคนมีเส้นตำลึงเงี้ยเกิดขึ้นบอกว่าคนนี้จะมีชู้มีกิ๊กถูกไหมแต่ถ้าเขาเนินพฤหัสเขาดีอ่ะเขาจะมีไหมคะ
อืม
ไม่มีเขาก็แอบแค่แอบรักผัวเขาแอบรักเมียเขาแต่อายไหมถ้าจะทำ อายก็ได้แค่แอบรักไปนะก็จะทายดูก่อนด้วยเนินคุณธรรมเป็นหลักเนินคุณธรรมดีเป็นยังไงก็ต้องไม่มี เนินสวยที่ดินสวยๆเป็นยังไง
แต่ก็จะเรียบ
นะ เรียบร้อยดีถูกไหมไม่ยุ่งเหยิงถูกไหมคะแล้วก็ไม่ได้มาแบบบุ๋มลงไปด้อยแฟบด้อยแฟบนี่คือมีปัญหาแล้วนะถ้าด้อยแฟบเนี่ยอาจทำผิดได้เลยทำผิดได้เลยเพราะว่าอะไรเส้นพวกนี้มันส่งเสริมอยู่แล้วกิเลสมันมาแล้ว คุณธรรมก็ต่ำด้วย ทำนะคะ ครูยังเคยเจอคนในหมู่บ้านนะครูอยากดูลายมือมากเลยไปกินงานเลี้ยงบ้านเขาไปเอาผัวเขาในห้องน้ำเนี่ย <laughs> คุณธรรมต่ำแล้วถูกไหมแล้วจับได้คืออายกันทั้งหมู่บ้านบ้านนอกอ่ะนะคะต้องได้เลิกกับผัวตัวเองก็มีลูกแล้วแล้วผู้ชายที่ตัวเองไปเอาก็มีเมียมีลูกแล้วไปกินงานวันเกิดลูกเขานะ
อืม
เห็นไหมมัน คุณน่ะถ้าคุณน่ะไม่สามารถยุติกิเลสในตัวได้คุณไม่ต่างจากสัตว์เลยนะคุณก็เหมือนหมานะใช่ไหมที่มันเอาแม่มันเอาลูกเอาน้องเอาอะไรกันน่ะถูกไหมคุณอยากเป็นสัตว์ไหม ไม่อยากเป็นสัตว์นะเพราะเราอยากเป็นสัตว์ประเสริฐคำว่าสัตว์ประเสริฐในตัวมนุษย์นะสัตว์ประเสริฐนะไม่ใช่ทุกคนได้เป็นนะคนที่ไม่มีศีลไม่ได้เป็นสัตว์ประเสริฐนะคะ คนที่มีศีลครบถึงเป็นสัตว์ประเสริฐ นะคะไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาเป็นสัตว์นี้ประเสริฐนะไม่ประเสริฐนะจ๊ะ นะคะศีลที่ดีก็คือศีลที่เราไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราฆ่าสัตว์เราจะผิดไหมก็อาชีพเราไหมถ้ามันเป็นอาชีพก็มันเป็นสัมมาอาชีพต้องแยกให้ออกว่าสิ่งที่เราทำเหมือนคนที่อยู่ประหารชีวิตคนอ่ะเขามีหน้าที่ประหารเขาไม่ได้ชั่วนะแต่มันเป็นหน้าที่ของเขาเหมือนเขาว่าเขาไปฆ่าสัตว์พวกเราจะได้กินไหมถูกไหมมันเป็นอาชีพแต่พวกเราอ่ะจำเป็นต้องไปฆ่าไอ้หมาตัวนั้นไหมหรือจะฆ่าแมวตัวนั้นไหมถูกไหมไม่จำเป็นถูกไหมคะนะคะอันนี้ต้องแยกให้ออกนะบางคนโอ้ยกลัวกังวลหนูจะทำอาชีพอะไรดี
ไม่จำเป็น
ยังแยกให้ออกก่อนนะว่าอันไหนคือถูกหรือผิดนะคะ พฤหัสเสร็จแล้วก็คือศุกร์ศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะศุกร์กับอังคารต่ำอยู่ใกล้กันนะคะเดี๋ยวครูอยู่เอาไว้ง่ายเนี่ยนิ้วโป้งใช่ไหม บนนิ้วโป้งไปตีเป็นอังคารต่ำไป นะ จะได้ง่ายนะคะแล้วก็ข้างล่างจากนิ้วโป้งลงมาคือศุกร์ นะคะจะได้ง่ายนะคะจะได้จำง่ายๆทุกคนบอกศุกร์อังคารต่ำนี่ยังงงมากเลยนะคะ นะคะถ้าทำคนมีเส้นคู่ตรงอังคารต่ำก็มีผัวตั้งแต่เด็กนะคะเดี๋ยวดูของคุณแม่ก็ได้นะคะถ้าเกิดมีเส้นคู่ตรงเรือนศุกร์นี่ก็ไปมีสามีตอนอายุเยอะหน่อยนะคะ30กว่านะคะถึงจะมีสามีนะคะ คนที่มีเส้นตัดเยอะๆตรงเนี้ยมันมีเสน่ห์ที่มีปัญหา ก็คือถ้ามีคู่ครองมีเสน่ห์แล้วเราได้คู่ที่ไม่มีความหนักแน่นเขาจะมองว่าไงคะทะเลาะกันไหมคะ ทะเลาะกันนะคะ ครูก็มีเส้นอย่างนี้เหมือนกันนะคะครูเป็นคนมีเสน่ห์ก็จะมีเส้นแบบนี้ถามว่าคนมีเสน่ห์เราบังคับได้ไหมคะว่าให้คนนั้นชอบเราหรือไม่ชอบเรามันบังคับไม่ได้นะคะ
บังคับไม่ได้ อ่า
มันมาชอบเราเนี่ยเราไม่อยากให้มันชอบมันก็ชอบบางคนมันชอบครูมาตั้งแต่เด็กจนโตมันก็ยังชอบอยู่อย่างนั้นแหละครูไม่เคยอ่อยมันเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะชอบเลยนักหนานะคะอ่ะ ศุกร์แล้วก็เสาอยู่นี่ค่ะ นิ้วกลางเนาะเสาเป็นนิ้วที่เราต้องมีทุกคนนะคะเส้นวาสนาหลักคือทำจากเส้นอะไร เส้นเสานะคะเพราะเสานี่คือหลักฐานมั่นคงนะคะหลักฐานมั่นคงนี้ได้จากการงานก็ได้ได้จากคนรักก็ได้ได้จากตรงไหนก็ได้แล้วเส้นเสาสำคัญที่การทำเส้นวาสนาไม่ควรทำเส้นเสาเส้นเดียวนะไม่ใช่ว่าให้เขาจ่ายกัน999 บาทฉันทำให้แค่นี้แหละขอโทษนะคะขอเติมสัญลักษณ์ให้เขาสัก2สัญลักษณ์ก็ได้นะคะเพราะอะไรการมีโชคดีอย่างเดียวมันเหนื่อย นะถ้า3อย่างมันเหมือนขาค้ำไหม เห็นไหมค้ำเดียวมันไม่ค่อยมั่นคงแต่ถ้า3ขามันจะเกิดความมั่นคงทันทีนะคะสัญลักษณ์อย่างน้อยต้องมีสัญลักษณ์ของความโชคดีนะในมือคนจะมีอย่างน้อยนะในมือคนที่จะโชคดี3อย่าง ถ้าใครยังไม่มีถึง3อย่างเติมให้ตัวเองนะคะเพราะถ้ามีอย่างเดียวคุณเหนื่อยคุณทำงานทั้งชีวิตคุณมีโอกาสแค่ทำงานแต่คุณไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างอื่นเลยนะคะคุณต้องมีโชคดีอย่างอื่นด้วยนะคะอ่ะมาดูว่าทำไมต้องมีเส้นเสาอ่ะมือกลางไหม นะคะขยับมือดิ ขยับมือขยับมือขยับมือโอเคนะผูกเสาค่ะ ผูกเสา แล้วขยับใหม่
ก็จะบิด
ขยับไหม
ไม่
ไม่ขยับอ่ะลองปล่อยเสามาแล้วปล่อยนิ้วชี้นิ้วโป้งมา
ขยับยาก
แล้วขยับใหม่ นะคะแล้วลองปล่อยเก็บนิ้วชี้กับนิ้วโป้งปล่อยเสาแล้วก็ปล่อยนิ้วกลางนิ้วก้อยแล้วขยับ
ง่ายไป
เป็นไงคะ
ก็ขยับได้
การมีเสาเป็นไงคะ
ทำให้ขยับได้เยอะได้มาก
ขยับไม่มากกว่าเดิมเห็นไหมนิ้วนี้คือบอกอะไรก็บอกหมดแล้วในเดินถูกไหมนิ้วชี้คือคุณธรรมถูกไหม คุณธรรมมันจะดีเพราะมีเสาค้ำด้วยถูกไหมคะธุรกิจจะดีเกียรติยศจะดีต้องมีอะไรมีเสาค้ำด้วยเห็นไหมคะคุณอยากได้แต่ไหนดี เห็นไหมของครูสอนวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่ศิลปศาสตร์นะ จับต้องได้เลย <laughs> นะคะเสาก็คือเสาบ้านอยู่แล้วนะบ้านไหนไม่มีเสาเป็นไงคะ
ดูขา
เห็นไหมคะถ้าบ้านไหนที่สร้างมาวางเสาเข็มไม่ดีเป็นไงคะ น้ำมาไปทั้งหลังเลยนะคะแต่ถ้าวางเสาเข็มดีน้ำมาลมมายังอยู่นะคะเห็นไหมน้ำมาลมมาคืออะไรอุปสรรคปัญหาถูกไหมวิบากกรรมที่มาถึงเรานะเส้นเสาค้ำไหมคะ ค้ำเนี่ยครูสอนวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ เสาเสร็จแล้วอะไรอาทิตย์นะชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดังต้องมีดาวในเนินอาทิตย์มีวีในเนินอาทิตย์นะมีเส้นตรงในเนินอาทิตย์มีกันหรือยัง
มี
ไม่มีก็เติมไป
มีแต่ว่ามีเส้นมาตัด
มันมีหลายเส้น
อะไรนะ
มีแต่มีเส้นมาตัด
เป็นสัตว์ก็แปลว่ากูอยากจะทำมีแต่คนพูดอะเห่าหอนจนกูรำคาญกูไม่ทำแม่งแล้วถูกไหมกูรำคาญไงจำไว้นะเสียงเห่าเสียงหอนเสียงอะไรทำให้เรารู้สึกไงกังวล กูจะทำได้จริงเหมือนที่พูดแล้วเป้าหมายกูมีแล้วแหละ อีนั้นบอกว่ามึงทำไม่ได้หรอก มึงอย่าทำเลยเดี๋ยวเจ๊ง เป็นไงกังวลไหม
กังวล
กังวลนะคะ
เก็บมาคิด
เติมสี่เหลี่ยมก่อนก็จำไว้นะคะคนที่เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เขาต้องไม่ฟังเสียงนกเสียงกา นะคะคุณคิดดูหมาเห่าคุณเนี่ยคุณรำคาญนะถ้าคุณหันไปมองคุณเสียเวลาไหม แค่คุณหันไปมองนะไม่ต้องไปหยิบก้อนหินเฟี้ยงมันนะเสียเวลาไหม
เสียเวลา
กี่วิละ ถ้าหยิบก้อนหินอีกอะ แล้วเฟี้ยงอีกอะ
เป็นนาที
แล้วเฟี้ยงหลายอันอีกอะ เวลานี่สำคัญมากครูบอกเวลาของครูเป็นเงินเป็นทองนะครูโกรธทุกครั้งถ้าใครไม่ตั้งใจเลยครูต้องเรียนวิชาสักคิ้วทุกวิชาที่ครูสอนนะคะครูเป็นคนตั้งใจนะคะแล้วครูอยากให้เอาไปใช้ได้จริง แล้วบอกเลยว่าคนที่จะสำเร็จไม่ฟังเสียงอะไรอย่างครูให้เธอนินทาครูด่าครูครูไม่รู้สึกนะ มันเสียเวลาครูที่จะรู้สึกด้วย การที่เราไปรู้สึกด้วยเวลาเราลดตัว เราลดตัวแล้ว ลงไปเล่นกับมันเนี่ย รู้ป่ะ ทำให้มันรู้สึกว่ามันมีคุณค่า นะคะเราอย่าไปให้คุณค่านะ กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าเรา นะคะพวกคุณอย่าไปให้คุณค่าพวกนั้น อ่ะเนินอาทิตย์นะคะถ้าอยากเด่นอยากดังเติมดาวนะคะถ้าใครที่ ยังขาดขาดโกลัวกล้าเติมดาวอังคารสูงเลยค่ะนะคะ ให้มันมั่นใจไปเลยกูจะไลฟ์สดวันนี้แหละกูจะพูด3 ชั่วโมงดูดิ จำไว้นะคะการไลฟ์สด1 วันถ้าคุณได้เพื่อนเข้ามา1 คนคุณทำ30 วันคุณได้เพื่อน30 คน นะคะถ้าคุณทำ365 วันคุณได้เพื่อน365 คนเพื่อนละ365 คนเนี่ยเอาแบบวันนี้คุณจะขายของวันนี้คุณยังไม่ขายนะแต่คุณไลฟ์ก่อน วันนี้คุณจะขายของเพื่อน365 คนอ่ะจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ชอบสินค้าของคุณ แล้วบางคนอ่ะถ้าเขาชอบสินค้าคุณแล้วแล้วเขาปลื้มมากเขาอาจจะเป็นเพชรน้ำเอกทำคุณรวยเลยก็ได้ เราไลฟ์ซึ่งวาสนานะเราหาเมียมีวาสนาเราไร้วาสนาเราหาผัวมีวาสนาเราไร้วาสนาเราหาลูกน้องมีวาสนา แต่ลูกน้องมีวาสนามันอาจทำงานเราไม่กี่ปีแต่เรารวยแล้วไหม
ดูแล้ว
เราก็รวยแล้ว จำไว้นะคะอย่างครูเนี่ยครูเป็นลูกน้องที่มีวาสนานะครูทำเจ้านายรักมากเลยนะ ครูเคยลาออกจากงานนะทุกครั้งที่ลาออกจากงานเจ้านายต้องให้เกียรติมาคุยส่วนตัว <laughs> นะคะเพราะครูทำงานนี่คือทำเต็มที่เลยนะคะจ้างครู100ครูทำพันอ่ะจ้างพันทำหมื่นจ้างหมื่นครูทำแสนเลยนะคะคืออย่างนั้นเลยเพราะว่าเจ้านายก็จะให้ความเมตตาเรา ครูภูมิใจมากตอนที่ครูอยู่สุพรรณนะเจ้าของโรงแรมที่ครูทำงานด้วยท่านไม่เคยลงมาคุยกับลูกน้องขนาดนี้นะคะวันที่ครูออกท่านออกมาคุยด้วยตัวเอง แล้วครูท่านก็ยกร้านทำผมให้ครู
กิจการ
ยกกิจการรวยเลย <laughs> ต้องกราบเจอทีไรก็ลงไปกราบทุกทีครูถึงครูมีวันนี้แล้วครูก็ยังรู้ตัวนะคะ ว่าครูมาจากตรงไหนครูเจอเจ้าของที่ครูเคยให้งานครูทำนะท่านนั่งกินข้าวที่โต๊ะเนี่ยครูไปโรงแรมอะครูก็นั่งกับพื้นนะ ครูก็ยังนั่งกับพื้นนะอย่างเงี้ยเลยคุณแบมก็บอกว่าขึ้นมานั่งบนโต๊ะด้วยกันสิอะไรเงี้ย คือเราก็ยังให้เกียรติเขาถึงวันนี้เราก็เทียบว่าถ้าหน้าตาทางสังคมเราไม่แพ้ใครนะคะ แต่ถามว่าเราลืมตัวได้ไหมคะ คนลืมตัวไม่น่ารักนะคะ จำไว้นะคะเรามาจากไหนเราไม่ต้องอายคนหรอก ถูกไหมเรามาอย่างบางคนเนี่ยครูไม่เข้าใจจะอายทำไมแล้วมึงต้องให้คนมาขุดคุยมึงเหรอ นะเราพูดมาให้หมดไม่ต้องมาใครมาขุดคุยเราแล้วนะ รู้หมดแล้วทั้งประเทศแล้วใช่ไหม นะคะถ้าอยากเป็นคนดังต้องรับได้ทุกเรื่องนะคะอย่าไปสนใจอย่าไปวอลลี่เห็นไหมคะพิมรี่พายเขาดังเอาดังเอาคนด่าเขายิ่งดังไหมคะ ยิ่งด่ายิ่งดังนะคะ แต่อย่าด่าเลยดีกว่า อ่ะเสาร์เสร็จแล้วก็อะไรคะ อาทิตย์แล้วเนาะอาทิตย์แล้วก็เนปจูนนะคะเนปจูนเป็นเนินที่ครูขอร้องนะคะเป็นเนินที่ผูกติดกับจิตวิญญาณเนปจูนก็คือบางคนก็เรียกดาวเกตเนาะบางคนเนี่ยวันนั้นพูดกับครูว่าอะไรนะเซตอะไรก็ไม่รู้ครูจำไม่ได้บางชื่อครูไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปนะคนที่ถามครูใน TikTok อะครูยังงงเลยเธอเป็นหมอดูกัน <laughs> นะคะบางชื่อครูไม่รู้จักจริงๆแต่ครูบอกว่าจริงๆชื่อแต่ละชื่อแล้วแต่เราจะเรียก ได้เองเลยนะคะแต่ขอให้ทายให้ถูกแล้วกันนะ เพราะว่าเนินนี้มันผูกติดกับจิตวิญญาณถ้าคนที่มีดาวเนินนี้เป็นคนคิดไม่ดีเป็นไงคะ ปัญหาเลย แล้วยิ่งกากบาทกับบวกครูบอกแล้วมีทั้งร้ายและดี ใครที่มีกากบาทในเนินเนปจูนแล้วได้สามีดีแปลว่าคนนั้นเป็นคนคิดบวก นะคะเพราะว่ามันจะเจอทั้งโชคร้ายและโชคดีแต่ถ้าคิดลบเมื่อไหร่ปัญหาเกิดไหมคะเกิดทันทีนะคะคิดไม่ดีกับสามีไม่ได้เลยนะคนเนี้ยเพราะมันมีกากบาทเกิดขึ้นตรงนี้นะคะอ่ะ สามีก็คือเจ้ากรรมนายเวรหลักนะลูกบางทีอ่ะเราจะไปคิดว่าเฮ้ย มันก็แค่ผัวมันไม่ใช่นะมันใช่เรื่องบังเอิญไหมที่เราต้องมาเจอพวกมันเนี่ย ผู้ชายเป็นร้อยเป็นล้านทำไมกูต้องหัวใจเต้นตึกตักกับมึง มันใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนะคะ